วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการบันทึกใบสรุปการขายในโปรแกรม MSAsalecar นะครับ หลังจากที่เรา ล็อกอินมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาอยู่ที่หน้าเมนูหลักตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราได้ใบสรุปการขายมาแล้ว ก็คือเราตกลงกับลูกค้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วเตรียมที่จะทำใบสรุปการขายหรือว่าหน้า card แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่เมนูใบสรุปการขายอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกเข้ามาเนี่ยส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม หน้านะครับ เลื่อนหน้าโดยการเลือกซ้ายขวาตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเลขก็จะเปลี่ยนไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงหน้าสุดท้าย ซึ่งแต่ละหน้าเนี่ยก็จะมีรายละเอียดให้กรอกนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็คือเราเลือกรุ่นรถก่อนว่าเราขายรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ search ได้นะครับ ถ้าเกิดเราขาย เอ็ม จี ห้า เราก็ search ไป เอ็ม จี ห้า แล้วก็มาเลือกรุ่นเลือกเกรดของรถตรงนี้นะครับผมเลือกตัวนี้ สีรถยนต์นะครับ ผมสมมุติเนาะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งสองอันนะครับ ระหว่างเงินสดกับ Finance ซึ่งสองอันเนี้ยเวลาเลือกแล้วรายละเอียดที่เรากรอกก็จะไม่เหมือนเดิม อย่างเช่นถ้าเกิดเราเลือกเงินสดเนี่ย มันก็จะไม่มีค่าบางอย่าง แต่ถ้าเกิดรายละเอียดเยอะๆก็คือตัวของ Finance งั้นผมจะเลือก Finance ไปก่อนนะครับ ประเภทการจดทะเบียนก็จะมีบุคคลกับนิติบุคคลนะครับ ก็จะถูกอ้างอิงตามแต่ละรุ่น ว่ารุ่นนี้มีค่าจดทะเบียน เป็นประเภทบุคคลหรือนิติบุคคลเท่าไหร่ บริษัท Finance ครับ เลือกได้เลย แคมเปญถ้าเกิดมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ชื่อลูกค้าผมจะใช้เป็นทดสอบลูกค้าละกัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องใส่ชื่อนามสกุลของลูกค้าเข้าไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าอ่าใส่เบอร์อะไรก็ได้เป็น ผมใส่เลขนี้ เลขที่บัตรประจำตัวผู้เสียภาษีของลูกค้าที่อยู่ปัจจุบันของลูกค้านะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย ที่อยู่ปัจจุบันก็ทดสอบอที่อยู่แล้วกัน วันที่ใบจองนะครับ แล้วก็วันที่ปล่อยรถก็เลือกตามนี้ แนะนำการเลือกอช่องที่มันเป็นวันที่นะครับ ให้คลิกเลือกที่ปฏิทินตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มวันเอา เพราะว่าตัวรูปแบบของวันที่ตัวนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อย มันอาจจะทำให้เกิดการพิมพ์ผิดได้นะครับ ดังนั้นก็คลิกตัวนี้แล้วมันจะมีปฏิทินขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกอาจากเดือนปีแล้วก็วันที่นะครับหรือเราจะคลิกเป็น today ก็ได้ ตรงนี้มันก็จะเป็นวันปัจจุบัน หรือไม่ใช่อ่ะผมทดสอบเนาะอย่างนี้เนาะวิธีการชำระเงินนะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าลูกค้าชำระเงินแบบไหน ประกันภัยหาบริษัทประกันภัยถ้าเกิดมีก็ก็ใส่เข้าไปนะครับ แหล่งที่มาลูกค้าเป็นมาจากโชว์รูมมาจากส่วนตัวออนไลน์ หรือว่าออนไลน์ของบริษัทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหมายเหตุ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ผมจะตั้งค่าไว้ให้เป็นฟิล์มเนาะฟิล์มหน้าหกสิบ รอบคันแปดสิบอะไรอย่างนี้อ่าซันรูฟถ้าเกิดมีก็ใส่เข้าไปนะครับ ไม่มีก็ออก ตัวนี้โดยปกติก็จะเป็นรูปรถแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญไม่เป็นไรข้ามไปครับ อ่ะหน้าที่สองของเราเนี่ยก็จะมีรายละเอียดในหน้า Card ให้กรอกนะครับ อันดับแรกเลยก็คือค่างวดแล้วก็ค่า subsidy ทั้งหมดนะครับ คือ subsidy ทั้งหมดเนี่ยก็คือถ้าเกิดลูกค้ามี พี โอ Finance ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า subsidy ทั้งหมดกี่บาทนะครับเราก็สามารถกรอกเข้าไปตรงนี้ได้เลยสมมติว่าผม subsidy ไป อ่าหมื่นสองแล้วกัน อ่าเบี้ยประกัน อี แอล พี ลูกค้ามีไหมตามใบ พี โอ ค่างวดตาม พี โอ เท่าไหร่สมมติผมเป็น เจ็ดพันแปดร้อย อ่าแล้วก็จะมีรายการซื้ออุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ก็คือซื้ออุปกรณ์ที่ลูกค้าซื้อเองนะครับ เราก็สามารถเลือกได้อ่าอุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรบ้าง มันก็จะบอกราคาทุนราคาทุนเก้าเจ็ดเก้า เราขายลูกค้าพันหนึ่ง ตัวช่องไหนที่มีศูนย์อยู่ข้างหน้าและไม่สามารถลบได้ปล่อยมันไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเท่าไหร่ เราจะตามไปลบก็ได้นะแล้วแต่ครับ ได้หมดเราก็กดเพิ่ม อ่าเพิ่มรายการเรียบร้อยอ่าจะอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ เราเป็นเก้าเจ็ดเก้าขาย หนึ่งพัน เราก็จะมี กำไรอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทตัวนี้เดี๋ยวก็จะเป็นส่วนเพิ่ม margin นะครับ อืมถ้าเกิดเราอยากได้ตัวอื่นเราก็เลือกไปแล้วเราก็พิมพ์ราคาซึ่งมันจะบอกราคาทุนซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะขายมากกว่าราคาทุนอยู่นิดนึงขึ้นอยู่กับว่าเราขายราคากำหนดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีเราก็สามารถเพิ่ม รหัสสินค้ารายการราคาทุนที่ขายแล้วก็ราคาขายเข้าไปได้เองนะครับ ซึ่งส่วนเนี้ยเดี๋ยวลูกค้าเขาจะต้องจ่ายเองนะครับก็คือจ่ายตังค์ซื้ออุปกรณ์เองไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราแถมนะครับ รายได้ที่ปรึกษาการขายถ้าเกิดมีค่าปล่อยก็ใส่เข้าไปนะครับถ้าเกิดทราบก็ใส่หรือมีค่าอื่น ที่เราได้มานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า อ่า จี เอ็ม หรือหัวหน้าทีมหรือผู้จัดการสาขาตกลงกันว่ายังไง ถ้าเกิดไม่มีก็ก็ข้ามไปนี่ผมจะใส่ค่าปล่อยเป็นพันหนึ่งเนาะ อ่าส่วนลดตามรุ่นเนี่ยก็คือตัวของ Margin ที่เราได้นะครับก็จะมีกำหนดมาสมมติว่าตัวนี้ได้ Margin อยู่ที่อ่าหกหมื่นแล้วกัน อ่าผมใส่ไปหกหมื่นบวกหัวอุปกรณ์ลูกค้ามีไหมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ผมใส่ไป ห้าพัน ส่วนลดราคารถยนต์เราลดให้ลูกค้าหรือเปล่านะครับ เงินดาวน์ลูกค้าดาวกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตัวนี้จะมีให้เลือกเราไม่จำเป็นต้องใส่ตามนี้ก็ได้แต่ถ้าคลิกเลือกเนี่ย มันก็จะคำนวณเปอร์เซ็นต์ให้ว่าโอเคถ้าเกิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้ลูกค้าบอกว่าโอเคลูกค้าจะวางดาวไว้ที่ ห้าหมื่น เราก็สามารถ ใส่ ห้าหมื่น ไปได้เลย อย่างนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมันไปคำนวณให้เอง ค่าที่เราใส่เนี่ยสังเกตว่ามันจะขึ้นที่แถบตรงนี้นะครับนี่ที่เราใส่เข้าไปว่ามีเท่าไหร่บ้าง เราก็สามารถดูจากหัวนี้ได้เนาะ อ่าส่วนลดเงินดาวเมื่อกี้ลูกค้าดาวไปห้าหมื่นสมมุติว่าเราลดเงินดาวให้ลูกค้าสัก หมื่นหนึ่งนะครับก็ได้ อ่าดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ผมใส่เป็นสองจุด เท่าไหร่ดีสามสอง อ่าใส่อยู่ที่เจ็ดสิบสองงวดเงื่อนไขแบบ ending กับ beginning นะครับ ending ก็ ก็คือจ่ายค่างวดแรกในเดือนถัดไปแต่ถ้าเกิด beginning ก็จะมีผมเลือก beginning เนาะก็จะจ่ายค่างวดแรกในวันออกรถ นะครับจะได้เห็นเนาะ โอเค subsidy อ่าตัวนี้ก็คือเรา subsidy ลูกค้าหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ดอกเบี้ยลูกค้ามันเป็น สองจุดสามสอง ถ้าเกิดเราไม่ได้ subsidy อะไรแล้วก็เราก็ปล่อยไปซึ่งค่าตรงเนี้ยมันก็จะต้องเท่าค่า ดอกเบี้ยที่ทาง Finance กำหนดมานะครับ แต่จริงๆเวลาเราบันทึกใบสรุปการขายเนี่ยเราจะมีใบ พี โอ ลูกค้าอยู่แล้วซึ่งเวลาค่า subsidy เนี่ยเราก็นิยมจะมาใส่ตรงนี้อยู่แล้วถ้าเกิดเรามี subsidy นะครับ แล้วก็ kickback เราได้ไหมผมใส่ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วกัน คอมไฟแนนซ์เริ่มต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ สมมติผมได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า ปี แสดงว่าผมได้ค่าคอมไฟแนนซ์มาที่จุดเจ็ดพันหก เงินจองลูกค้าเท่าไหร่สมมติผมจองลูกค้า ห้าพัน แล้วกัน ค่าอื่นวันออกรถมีไหมนะครับก็ค่าป้ายแดงโดนตั้งค่าเริ่มต้นไว้ที่ สามพัน นะครับแล้วก็ค่าอื่นก็คือสมมุติว่าเรามีค่าอะไรเดียอะไรไม่รู้ ค่าอื่นๆวันออกรถ อ่ะออกรถ ผมใส่เป็นห้าร้อยแล้วกัน แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือรายการของแถมนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะสังเกตได้ว่าเราจะมีค่า พี ดี ไอ ซึ่งเราติ๊กให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่าจดทะเบียนก็จะขึ้นอยู่กับว่าประเภทการจดทะเบียนเป็นเท่าไหร่ที่อยู่ในในหน้าแรก สังเกตว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนใช่ไหม อ่าเราเปลี่ยนเป็นออกแบบนิติบุคคลแล้วลองกลับไปดู ใช่ไหมครับก็จะเป็น ห้าพัน ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามประเภทการจดทะเบียนของลูกค้า นี่ตอนนี้ของแถมเริ่มต้นเราก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มีอะไรบ้างมีค่า พี ดี ไอ เจ็ดร้อย แล้วก็มีค่าขัดเคลือบสีอ่าห้าร้อยบาทแล้วก็กรอบป้าย นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดเราโอเคเราแถมให้ลูกค้าเราก็ติ๊กเพิ่มไปไม่แถมเราก็เอาออกสังเกตว่ารายการของแถมก็จะบวกขึ้นให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แถมเนาะให้ลูกค้าจ่ายเองนะครับแล้วก็ แวต ซับดาวเมื่อกี้เรามีซับดาวไป เท่าไหร่เอ่ยหมื่นหนึ่งหรือเปล่าอ่าส่วนลดเงินดาวน์หมื่นหนึ่ง ก็จะเกิด แวต สัปดาห์ทั้งหมดเจ็ดร้อยผมแถมให้ลูกค้าไปแล้วกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้เราสามารถคลิกเลือกตรงนี้ครับเลือกอุปกรณ์ตกแต่งมันก็จะขึ้นรายการมาให้เรา เมื่อกี้ผมขาย เอ็ม จี ห้า ใช่ไหมวิธีการทำก็คือผมลอง search ชื่อคำว่า เอ็ม จี ห้า ดู แล้วก็ลองเลื่อนดูหาว่า เอ็ม จี ห้า ของผมมีอะไรให้แถมบ้างนะครับ ก็แถมไปเลยนี่สปอยเลอร์สองพันห้าร้อยผมติ๊กปุ๊บก็จะขึ้นตรงนี้ ส่วนล่างตรงนี้ก็คือรายการที่เราแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วส่วนข้างบนก็คือเป็นตัวเลือกนะครับ อ่าผมแถม อะไรดีล่ะ อ่าสติกเกอร์ตกแต่งตัวถังพันหนึ่งนะครับผมคลิกเข้าไป อ่าสมมุติว่าโอเคผมไม่เอาแล้วผมก็มาอยู่ข้างล่างแล้วผมก็คลิกออกตรงนี้ก็ได้มันก็จะลดลงนะครับ อ่าสมมติผมแถมตัวนี้ไปแล้วกัน มีอะไร อ่าผมแถมตัวนี้ไปด้วย นี่นะครับเสร็จแล้วอ่าเราก็ปิด ถ้าเกิดเราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ตัวอันไหนที่เราไม่เอาเราก็ปิดทิ้งไปก็ได้นะครับสมมุติว่าโอเคผมไม่เอาสปอยเลอร์ตัวนี้ผมก็ปิดทิ้งไปนะครับ นี่ รายการของแถมตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับถ้าเกิดตัวไหนไม่มีเนี่ยเราก็สามารถกำหนดอุปกรณ์ตกแต่งเองได้สมมุติว่าผมจะแถม ประดับยนต์แล้วกัน ประดับยนต์ ประดับยนต์ของนอก นะครับรหัสสินค้าใส่ไม่ให้ซ้ำกันผม ไม่ใส่อะผมใส่เป็นขีด หรือใส่เป็นหนึ่งก็ได้นะอะไรก็ได้ นะครับอย่าไปซ้ำกัน แล้วก็ราคาที่เราขาย เราขายไปเราจะแถมลูกค้าเท่าไหร่สมมติผมใส่เป็นพันสอง อ่าแล้วผมกดเครื่องหมายบวกนะครับนี่ประดับยนต์พันสองก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มด้วยนี่เพิ่มมาอีกพันสอง อันนี้ก็คือรายละเอียดหน้าสอง นะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดที่เรากรอกเนี่ยเราก็สามารถย้อนกลับไปกลับมาได้นะครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนอันไหนเราก็ย้อนกลับมาแก้ก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายก็จะมีตัวอย่างหน้า Card มาให้ดู โอเค ไอสิ่งที่เรากรอกไปเมื่อกี้ทั้งหมดอะครับมันก็จะมาขึ้นในหน้านี้ อ่าอย่างอันนี้ผมบวกหัวไป ห้าพัน เห็นไหมครับ อ่าเงินดาว ห้าหมื่นคิดเป็น แปด เจ็ดจุดแปดแปด ตัวเล็กจัง เดี๋ยวผมบวกให้เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ รายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้ ค่างวดปกติเห็นไหมครับเป็นเงื่อนไขแบบ beginning อ่า beginning เกิดอะไรขึ้นมันจะก็จะเกิดค่างวดแรกที่ต้องจ่ายขึ้นในวันที่ลูกค้าออกรถนี่มันก็จะมาบวกตรงนี้ รายละเอียดการใช้จ่ายวันออกรถอ่าเงินดาวน์สุทธิเท่าไหร่ สองตัวนี้ฟรีอยู่แล้วนะครับค่าจดทะเบียนค่าป้ายแดงอ่า beginning ขึ้นตรงนี้ นะครับ ซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมที่ลูกค้าจ่ายเองพันหนึ่งนะครับแบบสัปดาห์เราแถมให้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นฟรีแล้วก็ ค่าอื่นวันออกรถแล้วก็มีเงินจอง ห้าพัน นะครับ รวมมาก็จะเป็นยอดชำระเท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกไปเมื่อกี้เนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรายการของแถมนะครับค่าจดทะเบียนลูกค้าจ่ายเอง แวตซับดาวเมื่อกี้เราแถมไปก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ประดับยนต์ก็อยู่ตรงนี้ก็จะรวมมา อันนี้ก็จะเป็นรายการอุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าซื้อเข้ามาเอง มันก็จะคำนวณให้ margin ที่เราได้ หกหมื่น บวกหัวไปเท่านี้ kickback ได้มาเท่านี้ แสดงว่า margin รวมเราเป็น แปดหมื่น อ่าแล้วก็จะมีค่าคอมไฟแนนซ์คอมประกันมีไหม ถ้าเกิดมีคอมประกันก็จะมีกรอกช่องประกัน เอ แอล พี นะครับกำไรจากลูกค้าซื้อช่องนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะเอาสองช่องนี้มาหักลบล้างกันนะครับ ก็แสดงว่าขายแล้วก็จะมีเงินเหลืออยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ อ่าประมาณนี้ ถ้าเกิดเราบอกว่าโอเคเราอยากกลับไปแก้ล่ะ เรากลับไปแก้ก็ได้ครับ เราบอกว่าโอเค อันนี้มันเหลือเยอะไปอะไรว่าไปหรืออยากแถมให้ลูกค้าเพิ่ม เราบอกว่าโอเคเราไม่เอา beginning แล้วเราจะเอาแบบ ending เราก็แก้ให้ลูกค้าได้ เราอยากแถมอุปกรณ์เพิ่มเติม ผมแถมให้เขาเพิ่มหน่อยแล้วกัน อ่าขอ เอ็ม จี ห้า เนาะพิมพ์ เอ็ม จี ห้า เข้าไปหาง่ายสุด มีอะไรบ้างอ่ะมีถาดท้าย แถมผ้าคลุมอ่าพรม หาที่ชาร์จแบตโอเค ก็น่าจะเยอะแล้ว อืม มาดูว่าเป็นยังไงบ้าง อืม โอเค ก็จะเป็นแบบนี้สังเกตว่าของแถมก็จะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ margin คงเหลืออะไรพวกนี้ก็จะจะเปลี่ยนไปเนาะมันก็จะเกิดการคำนวณใหม่ทั้งหมด แล้วก็ค่าวันออกรถของลูกค้าก็จะลดลงแล้ว เพราะว่าไม่มีค่างวดแรกหรือ beginning นะครับ เขาก็จะจ่ายลดลงครับ แบบนี้เนาะโอเค ส่วนแถบข้างบนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่แสดงอยู่ในหน้า Card อยู่แล้ว เปิดดูหรือไม่เปิดดูก็ได้นะครับ แล้วแต่ก็จะจะมีคำนวณให้เป็นเบื้องต้นว่าเท่าไหร่ แต่ว่าดูในหน้า Card ก็ได้นะครับอ่าเนี่ยส่วนหน้าแรกที่เราจดมาก็จะเป็นตรงนี้ที่เราใส่ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกเอกสารครับ เป็นอันจบตัวนี้นะครับอ่าบันทึกเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใบแรกเนาะของเรานะครับ เราก็สามารถกดตัวนี้ปุ่มสีน้ำเงินแว่นขยายเพื่อมาดูได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ แล้วก็เอาไปส่งหรือเอาไปสั่งปริ้นอะไรก็ได้ รายละเอียดก็จะเหมือนที่เรากรอกเมื่อกี้ แล้วก็จะมีการแก้ไขกดปุ่มสีเหลืองนะครับ ก็จะถามว่าแก้ไขใบสรุปไหมอ่าตอบใช่ มันก็จะยกข้อมูลที่เรากรอกเมื่อกี้มาให้ แล้วเราก็เข้าไปแก้นะครับ นะถ้าเกิดเราไม่แก้ ถ้าเกิดเราแก้เราก็กดเราก็แก้นู่นนี่นั่นแล้วเราก็กดแก้ไขเอกสาร ถ้าเกิดเราไม่แก้เราก็กดกลับนะครับ หรือว่าเราจะบอกว่าเราไม่เอาใบสรุปนี้แล้ว เราก็ลบทิ้งก็ได้แล้วกดยืนยันไปก็จะลบก็จะหายไป นะครับ อันนี้ยังอยู่เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เรื่องของการ บันทึก ใบสรุปการขาย